เหนื่อย สวัสดี สวัสดี ที่ใกล้ตายแล้ว ก็เหลือเวลาอีกไม่น้อย ไม่ไม่เหลือเยอะหรอกค่ะที่จะ ให้ทุกคนได้มา มาด่ามาฟ้องมาย่ำยีฉัน วันนี้ฉันมาขอโทษหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยรายการโหนกระแส เพราะว่าฉันไปไลฟ์สดบอกว่าเขาได้เงิน หนึ่งล้านบาทจากตั๊กกรกนกแม่ค้าขายทองออนไลน์ แล้วก็หนุ่มเขาโทรไปหาทนายเดชา เขาบอกว่าไม่จริงแค่สองแสนกว่าหนุ่มไม่ได้เอาช่องสามเอาฉันก็เลยรู้สึกผิดว่าข้อมูลที่ฉันได้มาเนี่ย มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง วันนี้ฉันมาขอโทษหนุ่มกรรชัยรายการโหนกระแสและช่องสามที่ข้อมูลฉันน่ะผิดพลาดจาก สองแสนกว่าไปบอกล้านหนึ่งแล้วหนุ่มไม่ได้เอาเป็นช่องสามเอาฉันกราบขออภัย ด้วยความสุจริตใจค่ะ
ลีน่าจังไปเอาข้อมูลมา
มีวันที่สองเรื่องทองอ่ะมันมีผู้เสียหายคนหนึ่งอ่ะใส่เสื้อสีขาวอ้วนๆผู้หญิงเห็นเดชาบอกชื่อน้อง บอกว่าเนี่ยตั๊กกรกนกอ่ะจ้างเน็ตไอดอลอ่ะมาด่าฉัน แล้วกรรชัยอ่ะเขาก็เผยไอ้นั่นค่ะท่านไอ้เบอร์ถืออยู่โต๊ะเขาเขาก็มานี่ไง YouTube คอมเมนต์มาเลยเน็ตไอดอลประตูน้ำแต่เนี้ยทุกท่านเนี่ยมีมือถืออยู่คนเดี๋ยวนี้ฉลาดเขาก็พิมพ์ Google เลยเป็นหน้าดิฉันหมดเลย ทีนี้ดิฉันก็โดนถล่มเลยคนด่าดิฉันว่าดิฉันเลวไปร่วมกับแม่ตั๊กกรกนกไปหลอกลวงประชาชนมาซื้อทองคุณไม่ได้รู้เรื่องเลยสลึงหนึ่งก็ไม่ได้จากมันนะมันไม่ได้จ้างฉันมาสองปีกว่า สลึงหนึ่งก็ไม่ได้จากมันนะเพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉันก็รายการโหนกระแสนะคะท่าน ก็มันเคสไอ้ที่ข่าว
ร้องไห้
ขอร้องฉันกราบแล้วให้ฉันได้แถลงข่าว
คุณเลิกร้องไห้ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วนะคะท่าน
เวลาคุณด่าคนน่ะเวลาคุณพูดอ่ะคุณเคยคิดบ้างไหมประชาชนคนไทยคนหนึ่งซึ่งสามารถวิพากษ์วิจารณ์
เสร็จแล้วนะคะท่านก็ปรากฏว่า ขอตำรวจหนึ่งคน ขอตำรวจหนึ่งคนชี้ให้จับเลยเดือดร้อนรำคาญ
ของคุณได้ พี่เดี๋ยว
ขอเชิญครับเดี๋ยวนี้เลยดิฉันเดือดร้อนนะคะกำลังแถลงข่าวท่านควบคุมตัวอย่างนี้ไม่งั้นดิฉันฟ้องหนึ่งห้าเจ็ด
ไม่ได้เหลือเรารำคาญอะไรค่ะมันเป็นสิทธิ์ คือคุณทำอะไรอ่ะเวลาคุณทำอะไรคุณพูดอะไรคุณไม่คิด
ดิฉันขอแจ้งความเลยเดือดร้อนรำคาญ
ดิฉันเป็นแฟนคลับคุณหนุ่มกรรชัยค่ะ
ปรับหนึ่งหมื่นบาทไม่ต้องการเพราะเราแถลงข่าวสื่อเขาต้องการเอาข่าวไปออก ตำรวจควบคุมตัว
มันไม่ใช่ค่ะ
ฉันชี้ให้จับกุมเพราะว่าเดือดร้อนรำคาญฉันขอแจ้งข้อหา
มันไม่ได้เดือดร้อนรำคาญเลยคุณต้องพูดความจริง
เอาไปเดี๋ยวนี้เลยเพราะเขาแถลงข่าวอยู่
คุณต้องพูดความจริงค่ะ
ฉันแจ้งข้อหาเดือดร้อนรำคาญแล้วเดี๋ยวฉันจะตามเข้าไปควบคุมตัวไว้ก่อน
ต้องพูดความจริงค่ะ
เดี๋ยวฉันจะตามเข้าไปแจ้งข้อหาเดือดร้อนรำคาญชี้ตัวไว้ก่อน
เวลาพูดอะไรเวลาพูดอะไรอ่ะคิดให้ดีจะด่าใครอ่ะคิดให้ดี
คุมตัวไปก่อน สองข้อหา หมิ่นประมาทต่อบุคคลที่สามสองข้อหา
อยากจะด่าใครอ่ะคิดให้ดีคิดก่อน
สองข้อหาหมิ่นประมาท
มีสมองเป็นทนาย ความคิดก่อน
กระเป๋าแม่มีเงินดูด้วยนะ อืม
อ่ะกลับมาก่อนอ่ะแม่แม่กลับมาก่อนอ่ะแม่กลับมาอ่ะแม่กลับมากลับมาอ่ะ อ่ะ จริง ๆ สรุปวันนี้คือแม่จะ
เขาก็มาด่าฉันเนาะเหนื่อย จะตาย
ต้องเข้าใจว่า คุณหนุ่มกรรชัยอ่ะเขาบอกว่าคุณอ่ะ อายุเท่านี้แล้ว อ่า หน้าที่การงานความรู้เป็นทนายความ
ทองทองทองอ่ะออนไลน์ของตับกันกันหมด อ่ะก็มีผู้ เอาไปลงเลย สำนักข่าวอื่นๆไทยรัฐก็อันดับหนึ่งใช่ไหมเขาก็ก๊อปปี้กันหมดเลยคนก็
กับคนคนนี้มาก คือแบบงงอ่ะ เออทำคอนเทนต์ ทำอะไรกินข้าวแดกไปด่าคนนู้นคนนี้ไปมันใช่ไหมอ่ะ มันไม่ใช่